วิธีการปล่อยเสน่ห์ที่ใครๆก็อยากได้คุณกฎของการทำให้คนหยุดคิดถึงคุณไม่ได้สมองมนุษย์จะจดจำใครก็ตามแต่จากสามข้อนี้บุคลิกภาพความรู้สึกและอันที่หนึ่งง่ายที่สุดครับคือคุณมีน้ำหอมที่มันเป็นเฉพาะตัวของคุณคุณไม่เปลี่ยนเป็นกลิ่นไหนเลยฉันกลิ่นนี้กลิ่นเดียวและคุณจำได้ครับสมองมนุษย์จะคิดถึงอะไรก็ตามแต่อันเกิดจากได้กลิ่นได้รู้สึกหรือได้เห็นสิ่งเหล่านั้นซ้ำๆวันนี้ถ้าคุณอยากให้เขาเนี่ยจดจำคุณไปได้ตลอดเวลาตลอดทั้งชีวิตสิ่งที่จะแนะนำคือการมีน้ำหอมครับกลิ่นเดิมครับแล้วเข้าใกล้อีกฝ่ายบ่อยๆเทคนิคนี้ครูคมเคย work กับนักเรียนที่เรียนคอร์สรักทางไกลคือคนที่มันอยู่ใกล้กันเนี่ยคือให้ฉีดน้ำหอมกลิ่นเดิมซ้ำมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันในตอนที่ได้อยู่ด้วยกันให้ฝ่ายได้กลิ่นนี้จนชินครับเพราะงั้นเนี่ยสารสื่อประสาทก็จะรู้สึกว่าอ๋อนี่คือกลิ่นของคุณนะครับและจะรู้สึกดีทันทีเพราะเนี่ยเวลาคุณฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้แล้วบวกด้วยการพูดคำพูดแบบดีๆอีกฝ่ายจะจดจำคุณไปตลอดทั้งชีวิตสมองโดยจะมีต่อมของ Reward System ก็จะเริ่มทำงานจะเริ่มคิดถึงโหยหาอะไรอาวรณ์ป่านนี้คุณกินข้าวยังนะป่านนี้คุณทำอะไรนะนะครับแล้วจะเริ่มตามมาดูมาสืบมาส่องแล้วเขาจะเริ่มโฟกัสและสนใจคุณมากขึ้นครับวิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับคุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับโปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียงเจ็ดท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ